สำรวม กายวาจา ให้สงบเรียบร้อย เป็นองค์ของศีล ตั้งสติ ตั้งใจ รับฟัง พระธรรมเทศนาด้วย สมาธิ และพิจารณาสิ่งที่รับฟัง ให้เกิดความเข้าใจตาม ด้วยปัญญา ของท่านทุกคน วันนี้เสียงอาจจะ ไม่ค่อยเงียบ เพราะว่ามีงานศพที่วัด แต่ก็ คงจะ ไม่ลำบากสำหรับท่านผู้ที่ มีความสนอกสนใจ ในการที่จะ ฟังพระธรรม และ นำไปปฏิบัติ เพื่อให้เกิดประโยชน์ เกิดผล กับท่านทั้งหลายผู้มีความปรารถนา ความสุข และต้องการพ้นจากความทุกข์ด้วยกัน สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งสิ้น ขึ้นชื่อว่าสรรพสัตว์ นับทั้งหมด ไม่ว่า อบายภูมิสี่ มนุษย์ เทวดา พรหม รูปภพอรูปภพ ก็นับเนื่อง ใช้คำเดียวกันคือคำว่าสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งปวง องค์สมเด็จพระ ผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงมี พระดำรัสตรัสพระธรรมเทศนา กับสามเณร โสปากะ ถึงการถามปัญหา ทั้งสิบข้อด้วยกัน ปัญหาทั้งสิบข้อนั้น เป็นปัญหาเพื่อพยากรณ์ สามเณรโสปากะ ว่าท่านได้สำเร็จ บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ในอายุเจ็ดขวบเอง คำถามที่พระองค์ทรงถามมีใจความสำคัญ และ น่าศึกษา พระองค์ทรงตรัสถามท่าน สามเณรที่เป็นพระอรหันต์ โสปกะว่า อะไร ขึ้นชื่อว่า หนึ่ง หรือถามว่าอะไรเอ่ยชื่อว่าหนึ่ง ท่านโสปกะ ท่านก็ตอบว่า สัตว์ทั้งปวง อยู่ได้ด้วยอาหารหนึ่ง พระองค์ก็ทรงตรัสโมทนาสาธุการว่าถูกแล้ว พระองค์ทรงมีพระพุทธฎีกาถามว่า อะไรเอ่ยชื่อว่าสอง ท่านโสปกะก็ตอบว่า นามและรูปพระเจ้าค่ะ พระองค์ก็ทรงตรัสสาธุการเช่นกัน พระองค์ก็ทรงสามถามต่อว่า อะไรเอ่ยชื่อว่าสาม ท่านโสปกะ ก็ตอบว่า เวทนาสามพระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์ก็ทรงโมทนาสาธุการอีก พระองค์ทรงตรัสอะไรชื่อว่าสี่ ท่านโสปกะ ก็ตอบว่า อริยสัจสี่พระเจ้าค่ะ พระองค์ก็ทรงตรัสตรัสรับคำว่าถูกต้อง และถามต่อว่าอะไรขึ้นชื่อว่าห้า ท่านโสปกะก็ตอบว่า อุปทานขันธ์ห้าพระเจ้าค่ะ พระองค์ก็สอบตอบว่าถูก และถามต่อว่าอะไรชื่อว่าหก ท่านโสปกะก็ตอบว่า อายตนะภายในหกพระเจ้าค่ะ พระองค์ก็ทรงตรัสตอบว่าถูกแล้ว พระองค์ทรงถามต่อว่าอะไรชื่อว่าเจ็ด ท่านโสปกะก็ตอบว่า โพชฌงค์ทั้งเจ็ดพระเจ้าค่ะ พระองค์ก็ทรงตรัสตอบว่าถูกแล้ว ท่านถามต่อว่าอะไรชื่อว่าแปด ท่านโสปกะก็ตอบว่า อริยมรรคมีองค์แปดพระเจ้าค่ะ พระองค์ก็ทรงตรัสตอบว่าถูกแล้ว พระองค์ทรงถามต่อว่าอะไรชื่อว่าเก้า ท่านโสปกะตอบว่าสัตตวาสเก้าพระเจ้าค่ะ พระองค์ก็ทรงตอบรับว่าถูกต้อง พระองค์ทรงถามต่อว่าอะไรเอ่ยชื่อว่าสิบ ท่านโสปกะก็ตอบว่า อาเสขธรรมของพระอรหัตผลสิบพระเจ้าค่ะ พระองค์ก็ทรงตรัสยืนยันว่าถูกต้อง ท่านโสปกะเป็นสามเณรองค์แรกที่พระองค์ทรงถามเป็นเชิงพยากรณ์ ว่าท่านโสปกะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในวัยเพียงเจ็ดขวบ การยกคำถามนี้ขึ้นมาในที่นี้เพื่อให้ท่านทั้งหลาย ได้พิจารณาเป็นหัวข้อไป วันนี้ จะอธิบาย ในเรื่องของ คำถาม ในข้อที่หนึ่ง ว่า อะไรเอ่ย ชื่อว่าหนึ่ง ท่านโสปกะท่านตอบว่า สัตว์ทั้งปวงอยู่ได้ด้วยอาหาร คำว่าสัตว์ทั้งปวงอย่างที่กล่าวมาในข้างต้นแล้วว่า นับเนื่องทั้งหมด คือตั้งแต่ กามโรครูปโรคอรูปโรค คือตั้งแต่อสุรกายเปรตสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรก มนุษย์ เทวดา รูปภพอรูปภพ นับเนื่องทั้งหมด คือ เป็นสัตว์ทั้งปวง สัตว์บางประเภท เป็นสัตว์ที่มีรูปและนาม สัตว์บางประเภทเป็นสัตว์ที่มีแต่นามไม่มีรูป สัตว์บางประเภทมีแต่รูปไม่มีนาม สัตว์ที่มีแต่รูปไม่มีนามก็คือพรหมชั้นอสัญญิสัตตา คือพรหมรูปฟักมีแต่รูปไม่มีนาม อรูปภพเป็นผู้ที่มีแต่นามไม่มีรูป พรหมทั้งหลายมีทั้งรูปและนามเทวดาทั้งหลายมีทั้งรูปและนาม มนุษย์และอบายภูมิสี่มีทั้งรูปและนาม รวมทั้งหมดเรียกกันว่าสัตว์ทั้งปวงหรือสัตว์ทั้งหลาย และคำว่าอาหารหมายถึงสิ่งที่อาศัยให้ดำรงชีวิตอยู่ หรือสิ่งที่ทำให้ชีวิตดำรงอยู่ได้ อาหารเหล่านี้ สัตว์ทั้งหลายก็อาศัยอยู่เช่นกัน เช่น สัตว์นรก หรือในอบายภูมิ เช่นเปรตอสุรกายและสัตว์นรกนั้น ก็อาศัยกรรมในอดีต เป็นอาหาร ให้เขาต้องอยู่ได้ แต่อยู่ได้ด้วยความลำบากไม่ตาย ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยกรรมในอดีต ส่วนมนุษย์ก็อยู่ด้วยอาหาร เทวดาพรหมอยู่ได้ด้วยอาหารคือปิติ อารมณ์ของฌานเป็นอาหารของพรหม ของเทวดาทั้งหลาย เทวดามีปิติจากการให้ทาน การรักษาศีล เจริญภาวนาเล็กน้อย หรือการหมั่นทำความดี ความดีเหล่านั้นทำให้ท่านทั้งหลายมีความปิติปราโมทย์ ความปิติปราโมทย์เหล่านั้นก็เป็นอาหารอย่างหนึ่งของพวกเขา ดังนั้นคำว่า สัตว์ทั้งปวงอาศัยอาหาร หรือว่าอยู่ได้ด้วยอาหาร นี้คำว่าอาหาร ในพระพุทธศาสนาแบ่งไว้เป็นสี่อย่าง หนึ่ง กาลาวลิงกราวหาร อาหารคำข้าวหรือก้อนข้าว มนุษย์และสัตว์ต้องอาศัยคำข้าวก้อนข้าว ดำรง ธาตุขันธ์คือธาตุสี่ในร่างกายให้ดำรงอยู่ ไม่เสื่อมพังไป สอง ผัสสะอาหาร อาหารคือการกระทบกัน ได้แก่อายตนะภายในอายตนะภายนอกมาประจวบกัน วิญญาณเกิดความรู้เข้า เมื่อวิญญาณรู้ก็เกิดผัสสะคือการสัมผัสกระทบขึ้น เป็นอาหารของเวทนาสัญญาและสังขาร สามมโนสัญเจตนาหาร อาหารได้แก่การปรุงแต่ง ปรุงแต่งทางกายบ้าง ปรุงแต่งทางวาจาบ้าง ปรุงแต่งทางใจบ้าง ปรุงให้เป็นกุศลบ้าง เป็นอกุศลบ้าง มโนสัญเจต มโนสัญเจตนาหารนี้เป็นอาหารของวิญญาณ ส่วนวิญญาณหารนั้นก็เป็นอาหารเช่นกัน เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป นามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะ คืออายตนะ ฉะนั้นวิญญาณก็เป็นอาหารของนามรูปเช่นกัน รวมแล้วก็คือ อาหารทั้งหลาย เป็นที่ทำให้สัตว์ทั้งหลาย ดำรงอยู่ เมื่ออาหารไม่มีแล้ว นามรูปก็ดับไป หรือสกลร่างกายนี้ก็ดับไป พระองค์ทรงตรัสว่า อวิชชา ตัณหา กรรม และอาหาร เป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ให้สัตว์ทั้งหลาย ดำรงอยู่ ประกอบกรรม และสร้าง ทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว ก็เนื่องด้วยอาหาร ตัณหาและอวิชชา คราวนี้เรามาพิจารณาเป็นเรื่องของกรรมฐาน เมื่อกี้นี้ที่กล่าวมานั้นเป็นเรื่องของพระสูตร พระสูตรกล่าวมา ในลักษณะอย่างนี้ ซึ่งพอจะย่อให้ทุกท่านทุกคนได้ฟังได้ คราวนี้ท่านทั้งหลายลองมานั่งพิจารณา มาเป็นพระกรรมฐานของตัวของท่านเอง อย่างเช่นว่าเรานั่งทำสมาธิอยู่ เกิดความปวดขาขึ้นมา เราก็จะเห็นว่าอาการปวดขาที่เกิดขึ้นเกิดเป็น ระดับขั้นไป กว่าจะมีอาการปวด ก็ต้องมีอายตนะกระทบก่อน คือกายกระทบ แข็ง ทำให้เกิดอาการปวด เมื่อกระทบกันก็เกิดวิญญาณ วิญญาณเข้าไปรับรู้ว่ามีการกระทบขึ้น เมื่อกายกับของแข็งและวิญญาณไปประจวบกันก็เกิดผัสสะคือการกระทบขึ้น เมื่อผัสสะเกิดขึ้นเวทนาก็เกิดตาม จะให้เวทนาดับผัสสะต้องดับไปก่อน คือการกระทบต้องดับไปก่อน ถ้า ผัสสะยังไม่ดับเวทนาก็ดับไม่ได้ แต่ถ้าเราไปยึดเวทนานั้นก็จะเป็นตัณหา คือเป็นความทะยานอยาก เมื่อเข้าไปยึดว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นของเราจริงจัง เรามีในนั้นในนั้นมีในเราก็จะเป็นอุปทานขันธ์ขึ้นมาทันที เมื่อเรามาพิจารณาในเรื่องของการปฏิบัติแล้วก็จะเห็นได้ว่า เวลาเรานั่งสมาธิทุกครั้ง ก็จะบังเกิดอาหารสามส่วน หนึ่ง ผัสสาหาร สอง มโนสัญเจตนาหาร สาม วิญญาณหาร ในขณะที่ท่านนั่งอยู่นั่นแหละ มีทั้งการปรุงแต่งเป็นกุศลบ้างเป็นอกุศลบ้างปรุงใจบ้างปรุงกายบ้าง ให้เกิดปิติโลดแล่นบ้าง ปรุงใจให้เกิดความอิ่มเอิบซาบซ่านบ้าง ปรุงวาจาคือดำริคิดพูดในใจ เป็นอรรถเป็นธรรมบ้าง สิ่งเหล่านั้นก็เป็นอาหารหล่อเลี้ยงเช่นกัน เมื่อเราไม่รู้ทัน ไม่กำหนดให้ทราบตามความเป็นจริง ก็จะหลงไป เพราะเราไม่เห็นความจริงในนั้น การพิจารณากำหนดลงสู่กาย เพื่อให้เห็นอาหารแต่ละส่วน พิจารณาอาหารเป็นส่วนๆไป ตั้งแต่เราทานข้าว ก้อนข้าว คำข้าว พิจารณาถึงองค์ธาตุที่ประกอบกันประชุมกัน เป็นก้อนเป็นกายเหล่านี้ ก็ยังชีพยังอัตภาพดำรงชีวิตอยู่ได้ก็ด้วยคำข้าวก้อนข้าว ให้ดำรงอยู่ ส่วนใจนั้น ก็อาศัย ผัสสะหาร มโนสัญเจตนาหารและวิญญาณหาร ถ้าแยกออกมา ทั้งสองส่วนให้เป็นของคู่กัน ก็จะเห็นได้ว่า เป็นเพียงรูปกับนามเท่านั้นเอง หรือเป็นเพียงเรื่องของกายกับจิตเท่านั้นเอง พระ ในสมัยพุทธกาลก่อน ท่าน บางองค์ท่านก็พิจารณาธรรมเพียงบทเดียว อย่างเช่นพิจารณาเรื่องอาหาร ทั้งสี่นี้ ท่านก็สามารถทำอรหัตผลให้เกิดขึ้นในดวงจิตของท่านได้ เพราะธรรมของพระพุทธเจ้านั้น เป็นธรรมที่ต่อเนื่องกัน อย่างเช่นที่อธิบายมาสักครู่นี้ว่า เมื่อเราแยกอาหารออกมาเป็นคู่ ให้ได้รูปกับนามคือกายกับจิต ก็จะเห็นได้ว่า หนีไม่พ้นขันธ์ห้าอยู่ดี เพราะขันธ์ห้าเป็นปัจจัย เป็นต้นเหตุเป็นสมุฏฐาน ของสมุทัยคือเหตุ ที่ทำให้มนุษย์นั้น และสัตว์ทั้งหลายต้องเวียนว่ายเวียนวน อยู่ในวัฏวนในวัฏสงสารนี้ ก็เกิดจากรูปและนามนี้นั่นเองหรือเกิดจาก กายและจิตนี้นั่นเอง พระพุทธศาสนา มีคำสอนเน้นลงไปสู่ภวะจิตโดยตรง เพื่อให้จิตนั้นสำรอก คลาย ออกจากอุปทานขันธ์ คือได้แก่รูป เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ให้เห็นเป็นของว่าง ศูนย์โยคาโมบ้านว่างเรือนว่าง ไม่เห็นเป็นของ มีตัวตนหรือเป็นสิ่งที่ ยึดติดผูกพันเป็นอัตตาตัวตน พระองค์ทรงให้เห็นเป็นความว่าง ตานี้ก็เป็นของว่าง หูนี้ก็เป็นของว่าง จมูกนี้ก็เป็นของว่าง ลิ้นนี้ก็เป็นของว่าง ใจนี้กายนี้ก็เป็นของว่างเช่นกัน คำว่าว่างหมายความว่าอย่างไร ไม่ได้ว่างเหมือนคนตาบอด หรือว่างเหมือนคนหูหนวก แต่คำว่าว่างหมายความว่า ไม่ได้ไปเกาะไปยึดไปติด เมื่อเห็นรู้รับทราบก็ปล่อยวางทำจิตให้ว่าง ว่าสักแต่ว่าตาที่ไปกระทบรูปเท่านั้น หูไปกระทบเสียงเท่านั้นแล้วก็ดับหายไป เกิดขึ้นแล้วก็ดับหายไป ความดับนั่นแหละเรียกว่าศูนย์หรือเรียกว่าว่าง เห็นความดับของ การเห็นแต่ละครั้ง มีความดับมีความเกิดอยู่ ก็มองเห็น พระไตรลักษณ์ เห็นอนิจจัง เห็นทุกขัง และเห็นอนัตตาอยู่ในที่เดียวกันทั้งหมด จิตในขณะที่เรากำลัง ปฏิบัติภาวนาอยู่นั้น ก็จะเห็นความเกิดดับของจิต จะมีอาการเกิดดับขึ้นอยู่ตลอดเวลา เรียกว่าเกิด ตลอดสายดับตลอดสายเป็นปฏิจจสมุปบาท ถ้าเราไม่ได้สังเกตเราก็จะไม่ทราบในขณะจิตที่เรากำลังนั่งภาวนาอยู่ ในขณะที่เรากำหนดภาวนารู้ลมหายใจเข้าออก และควบคู่กับบริกรรมภาวนาว่าพุทธและโธ ในขณะที่เราหายใจเข้าหายใจออกบริกรรมอยู่นั้น ในดวงจิตผู้รู้นั้นก็ยังมีการเกิดดับ ความรู้สึกทางด้านอารมณ์ที่มากระทบทางจิตใจ ก็ยังมีอารมณ์ที่เกิดดับอยู่ต่อเนื่อง เป็นสันตติผูกติดต่อกันบางครั้งไม่มีปัญญาอาจมองไม่เห็นความเกิดดับในนั้น เมื่อเห็นความเกิดดับในจิตหนักเข้าหนักเข้าก็เกิดความเบื่อหน่าย เกิดคลายความกำหนัด มีความเห็นโดยทางที่ชอบเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ เห็นสิ่งเหล่านี้เป็นของไม่เที่ยง เป็นของไม่มีสาระ ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาอ้อนวอนขอร้องของใคร ก็เกิดความสำรอก ไม่ยึดไม่เกาะไม่ติดไม่ผูกพัน ทำจิตของบุคคลผู้ที่เห็นนั้น กลายเป็นดวงจิตที่มีประกาย ใสขึ้นมาทั้งดวง มีความสว่าง มีรัศมี ความสว่างและรัศมีของดวงจิตนั่นแหละ ทำให้ ความมืดมิด ที่ปกปิดในหัวใจ เรียกว่าอวิชชา ก็ได้สลัดคลายตัวลงไปบ้าง ทำให้พอจะได้แลมองเห็น สาสวะกิเลสที่มีอยู่ในดวงจิต และแทรกซึมสิงสู่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับจิตนั้น ก็ได้คลายตัวออก มองเห็นได้ ชัดเจนถนัดตา แต่เมื่อกำลังของ สติปัญญานั้น ยังไม่มีความ แก่กล้าพอ ก็ได้แต่ว่าเห็นเท่านั้น แต่ยังไม่สามารถที่จะ กระจัดกำจัดสิ่ง ที่เรียกว่าสาสวะกิเลสออกไปได้ แต่การที่เห็นสาสวะกิเลสในดวงจิตนั้น จัดว่าเป็นก้าวแรกเป็นของดี เพื่อ ความสมบูรณ์ แห่งปริสุทธิธรรม ที่จะบังเกิดขึ้น ในอนาคตต่อไป ถ้า บุคคลผู้กำหนดปฏิบัติถึง ในระยะนี้ ไม่ประมาท และเร่งเพียรภาวนาอยู่ทั้งวันและคืน ในไม่ช้า วาสนาบารมีของท่าน มีกำลังแก่กล้า จนถึงที่สุดแล้ว ก็จะ ประหารกิเลสได้ในที่สุดนั่นเอง จึงขอให้ท่านทั้งหลาย อย่าละเลย ประมาท ซึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้า เพียงบาทบท ใดบทหนึ่งบทเดียว ก็อาจสามารถทำให้ท่าน เข้าอกเข้าใจ ในสัจธรรมความเป็นจริงได้ วันนี้ก็เห็นว่าควรจะยกเรื่องของ ธรรมข้อที่หนึ่งคือ อะไรเอ่ยชื่อว่าหนึ่ง ได้แก่สัตว์ทั้งปวงอาศัยอาหารดำรงชีวิตอยู่ และขอให้ท่านทั้งหลาย ไปลองพินิจพิจารณาด้วยสติปัญญา ของท่าน เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ เป็น อริยทรัพย์ ประจำจิตประจำใจประดับใจของตัวเองทุกท่านทุกคนเทอญ
เป็นศิษย์พระกรรมฐาน สุดลำบากเหลือประมาณกลืนกล้ำ ไปเพื่อจะหลุดพ้นค้นหาพระธรรม ป่าเขาเงื้อมถ้ำคือฉากหลังกำลังใจ อยู่กระท่อมหลังน้อยๆเล็กๆ คือมหาวิทยาลัยสงฆ์ชั้นเอกอันยิ่งใหญ่ เรียนจบการศึกษาปริญญาวัดกันที่ใจ เลวสะอาดหรือผ่องใส ดวงใจเป็นประธาน เลวสะอาดหรือผ่องใส ดวงใจ เป็น ประธาน